ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jumbo CH ครับผม สวัสดีผู้ชมทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมฟุรินคาซันเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับผม เป็นเกมตั้งนานแล้วนะครับ เปิดตัวเมื่อวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ปิดประมาณ 2000 พ.ศ. 2555 มั้งน่าจะไม่ผิด ก็ปิดตัวได้ประมาณ 9 ปีแล้วนะครับ ถ้านับจากไอเนี่ย ก็แบบว่าวันนี้เราจะมาระลึกความหลังกันนะครับ เอาเป็นว่าเริ่มกันเลยนะครับผม เอารับ quest กันเลย เก็บเวลกันดีกว่า เก็บเวลกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นพวกของแจกนะครับ ของที่แจกมาให้ครับ แต่พวกนี้ต้องฟาร์มหาเอานะครับเนี่ย แต่ว่าผมเล่นมาก่อนแล้ว ประมาณสักระยะหนึ่ง นี่ก็จะเป็น quest นะครับ ให้รับ quest ที่ไอตัวกลางเมืองตรงนี้ แล้วก็เข้าประตูตรงนี้ครับ เราจะได้ของเริ่มต้นมาใช้แบบเฟี้ยวๆครับ นี่ครับ ถ้าเป็นสายดาบก็คุยกับไอ้หน้ากากสายฟ้าครับ ถ้าเป็นสายอื่นก็ไม่รู้นะครับ เพราะเล่นเป็นแต่ดาบครับ อาชีพอื่นไม่รู้ครับ นี่เราก็จะได้ quest มาแล้วนะครับ เราจะปล่อยให้ quest เดินเองก็ได้นะ แต่ขี้เกียจว่ะ เดินเองดีกว่า เนี่ย อยู่ไหนวะ นี่ดูของรางวัล นี่นะครับ เราจะได้นี่มานะครับ ซึ่งภารกิจคือให้เราไปเก็บกล่องนะครับ อ่านไม่ออกหรอกครับ แต่เดาๆไปครับ นั่นเลยครับ อย่าอะไรมากครับผมนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเล่นมานี่ก็เดาๆทุกอย่างนะครับ เดาเอาเองทุกอย่างนะครับ ว่ามันเล่นยังไงครับ ไม่มีแบบว่าจะ นี่ครับ ภารกิจคือมาเก็บกล่องนี้นะครับ ตังให้มาเริ่มต้นจะมีแค่1,000 เดียวนะครับ แต่นี่ผมไปฟาร์มมาครับ 1M เนี่ย M หนึ่งก็มีค่าประมาณ 3-4 บาทไทยเลยนะ ถ้าคนขยันฟาร์มจริงก็ไปฟาร์มครับ ผมไม่ขยันขนาดนั้นครับผม คิวขมวดสำหรับน้องๆหนูๆคงไม่รู้จักเกมนี้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงรุ่น20 up เนี่ย คือรู้จักกันดีนะครับ รุ่นลุงรุ่นป้า แต่ 18 ปีลงไปยุคนี้คงน่าจะไม่รู้จักกันหรอกครับ เอาเป็นว่าขี้เกียจพูดมาไปเวลดีกว่า นี่ครับ เราก็จะได้มาแล้วครับ quest นี่เราไม่ต้องรับก็ได้นะ เราก็จะได้มาแล้วครับ เป็นกล่องนี้ครับ เปิดปุ๊บ เป็นไง ดาบบวก14เฟี้ยวๆเลย ใส่ skin ทับก็ได้นะครับเนี่ย นี่ชุดเท่ๆเลย พอเราเวล25เราก็จะเปลี่ยนจากดาบนี่มาใช้ดาบนี่นะครับ เพราะว่า damage มันเยอะกว่ากันครับ เรามีกลุ่มด้วยนะ เรามีกลุ่มด้วย เข้ามาในกลุ่ม เข้ามาในแชท เข้ามาคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลครับ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ จะเลือกฝั่งต้องคิดดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าจะเลือกธรรมะก็ต้องเป็นธรรมะตลอดไปเลยนะครับ เป็นธรรมะทั้ง ID ถ้าเลือกไอธรรมมันก็จะเป็นอธรรมทั้ง ID นะครับ แต่ผมเลือกเล่นธรรมะเพราะผมชอบส่วนตัวครับ ส่วนอธรรมถามว่ามีคนเล่นไหมก็มีคนเล่นนะครับ เยอะอยู่นะครับอธรรม คนพอๆกันเลยครับ เนี่ยครับเราก็ฟาร์มไป นี่ก็จะเป็นระบบบอทนะครับ เราใส่น้ำยาตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้มันบอทเองครับ ไม่จำเป็นต้องมาเล่นเองก็ได้นะครับ นี่ครับ ระบบบอท นี่ก็จะเป็นกำหนดว่าเลือดต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ มันจะฮิวนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ผมตั้งเป็นเลือดต่ำกว่าสักประมาณ 80% แล้วกัน ฮิวให้ฮิวเอง อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าให้เก็บของนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นเก็บอาวุธไหม ช่องนี้ก็จะเป็นถ้าติ๊กมันก็จะเก็บอาวุธให้ ถ้าติ๊กออกมันก็ไม่เก็บ อันนี้ก็จะเป็นเก็บเสื้อผ้า หิน ยา เครื่องประดับมั้งนะ ไปแปลเอานะครับ เพราะผมก็เดาผมไอ้นี่ไม่ออกละ อันนี้ก็เป็นพวกช่อง skill นะครับ ถ้าสมมุติเราเอา skill มาใส่ตรงนี้ มันก็จะ skill ให้อัตโนมัติครับ เนี่ยแบบนี้เลย นี่ครับ นี่มันจะ skill อัตโนมัติเลย ช่องนี้จะเป็นช่องของพวก debuff นะครับ เราสามารถตั้งเวลาได้ครับ สมมุติว่า มันไม่เห็นภาพอ่ะ เอาเป็นว่าเวลเยอะกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาสมมติให้ดู เราก็เวลเรื่อยๆชิวๆไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ เราย้ายที่เวลดีกว่าวะ เอาเป็นว่าไปตีหมาดีกว่านะครับ เนี่ยหมาตรงนี้ครับ แนะนำว่าให้เวลปถึงตรงนี้ประมาณ4ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปตีหมาตรงนี้เวล6เพื่อทำ quest เอาม้า เอาม้าแล้วทำไม เอาม้าแล้วก็ส่งข้ามชายแดน ทุย ไอ้เหี้ยหาเรื่องติดคุกอีกแล้ว เอาม้าแล้วเราก็ขี่ม้านะครับ ขี่ม้ามาฟาร์มตรงนี้นะครับ มันจะมีมอนเลเวล10อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แต่อย่าไปตีบอส ไอ้บอสอ้วนอ่ะ มันจะมีบอสตัวอ้วน เห็นหุ่นอย่างนั้นแต่ตีโคตรแรงเลยนะ ไม่มีของอย่าไม่ควรครับ ไม่มีของไม่ควรไปครับ พอถึงตรงนี้ประมาณเวล10แล้วเราก็เข้าถ้ำนี้เลยครับ เอาเป็นว่าเล่นกันไปยาวๆนะครับคลิปนี้ เอาให้หายคิดถึงกันไปเลยสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศเก่าๆโอเคครับ เราก็มาถึงหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่ผมฟาร์มหมาได้ก็เพราะว่าผมมีของครับ เนี่ย มีพวกอุปกรณ์นี่ครับ มีประดับครับ ประดับสำคัญมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีหาทีหลังครับ ลองถอดประดับดูนะ ดูนะ ดูหมาตีผมนะ ตีทีละ200อ่ะ ลองใส่ประดับดู จาก200เหลือ8ครับ บอกเลยครับว่าประดับโคตรมีผลครับเกมนี้ นี่ครับ นี่นะครับ แบบที่พูดไปครับ ก็คือลากมาใส่ช่องครับปึ๊บ buff อยู่ได้3นาทีครับ ตั้งไปเลย3นาที แล้วมันจะใช้ buff เองอัตโนมัติครับ ก็ปล่อยมันบอดไปนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าจะเล่นตามที่บอกไปครับ เราไปเจอกันใหม่ตอนเลเวลผม12นะครับ ในถ้ำนี้ โอเคไหม โอเคครับผม เดี๋ยวสอนวิธีหาสัตว์ขี่ไปเลยดีกว่า พอเราเวล6แล้วครับ เราก็ให้เรามารับ quest ไอ้ตัวนี้นะครับ นี่อ่ะ มันให้เราตีหมาตรงนี้ครับ เพื่อให้ เพื่อจะทำ quest อะไรวะ ปลดล็อกม้า ปลดล็อกม้าเลยนะ โอเคครับผม quest เสร็จแล้วครับ นี่ฆ่าไอ้อะไรวะ ฆ่าไอ้ดำ ฆ่าไอ้ดำ5ตัวนะครับเมื่อกี้ฆ่าไอ้ด่าง อันนี้ฆ่าไอ้ดำ นี่ครับผมได้ quest ม้ามาแล้วครับ ต่อไปฆ่าบอสใหญ่ครับฆ่าไอ้แดง เฮ้ยดาบ skin นี้สวยเปล่าวะ นี่จะเป็นหน้าตาของดาบที่ผมใช้นะครับผมดาบแจกฟรีนะครับเนี่ยยังสวยครับ เป็นลายอะไรไม่รู้เนี่ยสิงโตเปล่าวะ นี่ไม่ถึงนี่เป็นดาบเริ่มต้นนะครับใครคิดถึงดาบนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับผม ดาบสนิมเกาะ ใส่แบบเดิมเลยเท่กว่าเยอะเลย นี่ครับผมเราก็จะได้ม้ามาครับโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เลเวล12เลยครับ เขาเวลตามที่ผมบอกนะครับเพื่อเราเวล7แล้วเราก็มาเวลตรงนี้ครับจนถึงประมาณเวล8ก็ได้ครับเราค่อยมาเวลตรงนี้ครับไม่ถึงประมาณเวล12ครับแล้วเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมเวล12แล้วเข้าไปในดันเลยนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกัน เอาเป็นว่าผมจะเล่นไปเรื่อยๆเลยดีกว่านะครับผมจะไม่ตัดคลิปแล้วนะครับคลิปใหม่เผื่อมีคนอยากดูนะครับ ก็อยากเล่นก็ติดต่อมาได้นะครับ เย็ดเป็ดมีคนจองอยู่แล้วว่ะ โอ้โห เลือกบอทดีกว่า เอาเป็นว่าถ้าใครไม่มีของก็มาเวลตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวกลับไปเมืองก่อนนะครับ เย็ดเป็ด ทำไมไม่วาร์ปอ่ะ โอเค ไอ้นี่จะมี ทุกๆ5เวลจะได้มา1ตานะครับผมสูงสุดได้รับสูงสุด20ตานะครับอย่าเอาทิ้งครับแบบโยนทิ้งอย่างนี้ครับไม่เอาครับอย่าทำอย่างนั้นครับเดี๋ยวจะบอกว่าตานี้มันสำคัญยังไงครับผม นี่นะครับหลังจากที่เรารับตาประทับมาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ครับเขาเรียกกันว่าโมลินะไอตัวโมลิปึ๊บ แล้วเราก็รับ quest สีฟ้านะครับผมรับมาแล้วก็ส่งครับ มันเป็น quest เอาตาประทับมาแลกครับแล้วเราก็จะได้ของ นี่ของตามนี้เลยของพวกนี้เก็บไว้นะครับมีค่าทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นยาครับยาพวกขานี้เอาทิ้งเลยก็ได้เจ้าของพวกนี้เก็บไว้นะครับมีค่าทุกชิ้นครับได้ใช้แน่นอนครับในอนาคต warp ลงดันเลยดีกว่าวะ เวลข้างนอกมันช้า โอเคครับ เข้าไปใน dungeon เลยครับ ถ้าไม่มีของก็ไม่แนะนำให้เข้านะครับ เพราะมอนในนี้ตบแรงอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเวล12ให้เข้ามานะครับ ก็เลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมคุณผู้ชม มันจะมี quest หนึ่งนะครับเวล12ที่ได้น้องหมาสีขาวครับผม แต่ เดี๋ยวผมค่อยไปทำดีกว่านะครับ เอาไว้เวลตรงนี้เสร็จก่อนค่อยไปทำก็ได้นะครับผม กูให้มึงหมดอ่ะ เออ ตีเขา4ตีเขา5โอเคครับ ตีไปครับ skeleton เนี่ย น่าจะได้เวลเยอะครับ เพราะมอนมันเยอะ ขอดิ้งเวลได้ไหม ขอข้ามเวลได้ไหม ตียาวๆ ตียาวๆ ตอนนี้ก็จะแบ่งเป็นฟาร์ม3โซนนะครับ โซนแรกคือ skeleton ครับ ให้เวล skeleton ถึงเลเวลประมาณ16นะครับ แล้วก็ย้ายมาโซนที่2ครับ แต่อย่าไปใกล้บอสนะครับ โซนที่2คือฝูงผีครับ เวลฝูงผีให้ประมาณ22ก่อนนะครับ แล้วก็มาเวลตรงนี้ครับ จนถึง31เลยนะครับ แต่ก็ต้องเหมือนเดิมครับ ระวังบอส บอสโหดมาก โอเคครับผมตอนนี้ก็เลเวล31เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นของที่ขายในเมืองนะครับ ก็จะมีแบบว่านี่ 2M เลยนะอาวุธ25ไม่ใช่ขี้ๆนะครับผม เอาเป็นว่าเรารับจดหมายก่อนดีกว่านี่เอาตามมาแลกเป็นกล่องนะครับแล้วเปิดกล่องจะได้ไอเทมมาใช้งานนะครับผม ก็แลกไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมาส์กากจังวะเนี่ย คอมก็เสียต้องมาเล่นในโน้ตบุ๊กอีกกู โอเคครับผม สุดท้ายก็ level up เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบาย พวกไอเทมเสริมนะครับ ว่าพวกนี้มันใช้ทำอะไรครับ ทั้งนี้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 ครับแล้วก็หลายๆอย่างอีกมากมายครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด แชร์คลิปให้เพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่คิดว่าสนุกนะครับ ถ้ามีคำติเตือนอะไรมีคำติชมอะไรก็พูดได้นะครับจะด่าจะว่าอะไรก็ได้ครับจะถือว่าเป็นการปรับปรุงในการเล่นต่อไปครับผม เอาเป็นว่าก่อนปิดคลิปวันนี้มาบวก5ดาบดีกว่านะครับผม ไปครับเห็นบวกนะครับเห็นสีเขียวมี5อันนะครับ บวก1แล้วนะครับ สีประมาณนี้ครับบวก1ครับ damage เพิ่มขึ้นมา192ถึง199นะครับ โอเคบวก2ติดครับ242ถึง249ครับแสงสีเขียวครับ บวก3มาแล้วครับแสงสีส้มครับผม292ถึง299ครับบวก4ยังไงบวก4บวก4ติดนะครับผม โอเคครับบวก4ติดเป็นแสงสีแดงแล้วนะครับผม แล้วบวกข้างซ้ายเอาเป็นว่ามาบวกนี้ดีกว่าวะ อ้ายเดินยากยังวะยึดเค เอาเป็นว่ามาครับบวกครั้งสุดท้ายนะครับ บวกข้างตะแก่นะครับผมตะแก่ขอยืมพลังด้วยครับผม1 2บวกติด5ที่เรียบร้อยแล้วครับ damage ขึ้นมา392นะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนระบบต่างๆนะครับขอบคุณครับ